อ่าสวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่องไอ้หนุ่มสกราวนะครับ นี้มาคุยเรื่องการนับลูกบันไดนับยังไงให้ถูกต้องนะครับ บันไดเขานับที่ลูกบันไดนะครับ สามก็คือสาม ไม่นับชานนะครับ บันไดห้าคือคือห้านะครับ นับจากลูกบันได หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้านับลูกตั้งก็เป็นหก ลูกตั้งก็นับตั้งแต่ขั้นแรกขึ้นมาเลยครับ มาถึงชาน ก็จะเป็นหกลูกตั้ง ห้าขั้นบันได อ่า เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เอามาแนะนำกันนะครับ เผื่อคนอื่นที่เขาไม่รู้จริงๆครับ ขอบคุณครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ